สวัสดีครับ วันนี้ผมขออนุญาตที่จะมาแนะนำวิธีการ ส่งใบเรียกเก็บเงินนะครับ ไปให้กับลูกค้าของเราผ่านทาง Page Facebook นะครับสำหรับ ท่านไหนที่ขายของออนไลน์ผ่านทางแฟนเพจ Facebook นะครับ รับรองว่าวิธีการนี้นะครับ เป็นประโยชน์กับตัวท่านแล้วก็ลูกค้าของท่านแน่นอนนะครับ เราสามารถที่จะสร้าง ใบเรียกเก็บเงินนะครับ ส่งไปให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็ลูกค้าสามารถที่จะชำระเงินผ่านทาง Facebook โดยใช้หมายเลขบัตรเครดิต หรือว่าหมายเลขบัตรวีซ่าได้เลยนะครับ โดยลูกค้าจะไม่เสียค่าธรรมเนียม นะครับ วิธีการ นะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ วิธีการแรกนะครับ เราก็เข้าไปที่เพจร้านของเรานะครับ จากนั้นนะครับก็ไปที่ข้อความนะครับ และก็เลือกกล่องข้อความที่เรามีการสนทนากับทางลูกค้านะครับ แล้วก็ยกตัวอย่างเป็น เจ เจ Shopping Fin นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ตรงนี้นะครับ สร้างใบเรียกเก็บเงิน นะครับ จากนั้นก็เลือกสินค้าที่ลูกค้าต้องการสั่งซื้อนะครับ ยกตัวอย่างเป็นตัวนี้นะครับ คลิกปุ๊บนะครับ แล้วก็มาคลิกที่ว่างตรงนี้นะครับ ทีนึงนะครับ เราสามารถที่จะ แก้ไขจำนวนได้นะครับ โดย default แล้วมันเป็นหนึ่งนะครับ ก็คลิกที่แก้ไขตรงนี้นะครับ สมมติลูกค้าต้องการสองชิ้นละกันนะครับ โอเค แล้วก็กดอัปเดต นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากเดิมราคาหนึ่งชิ้นสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ก็มันก็จะรวมให้เราเป็นห้าร้อยแปดสิบบาทนะครับสองชิ้นนะครับ จากนั้นก็กดดำเนินการต่อเพื่อเรียกเก็บเงินนะครับ โอเค เราสามารถที่จะเพิ่มวิธีการจัดส่งได้นะครับ ในกรณีที่บางร้านนะครับ มีการจัดส่งแบบ อี เอ็ม เอส ที่จะต้องมีการเรียกเก็บเงินเพิ่มนะครับ กับทางลูกค้านะครับ เราก็สามารถที่จะมาเพิ่มวิธีการจัดส่งที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยคลิกที่ตรงนี้นะฮะ นะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลเป็นวิธีการจัดส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็ใส่ราคา ในการจัดส่งนะครับณที่นี้ยกตัวอย่างเป็น ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วกดเพิ่มนะครับ เราจะเห็นว่านะครับ ราคาจัดส่ง ราคาสินค้านะครับ มันก็รวมให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเป็น หกร้อย นะครับ ห้าร้อยแปดสิบ บาท บวกค่าจัดส่ง ยี่สิบ บาทนะครับ เป็น หกร้อย บาทนะครับ จากนั้นก็กด เรียกเก็บเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ใบเรียกเก็บเงินนะครับมันก็จะถูกส่งไปให้กับลูกค้าของเรานะครับโดยลูกค้าของเราตัวอย่างก็คือเป็น เจ เจ Shopping Fin นะครับในฝั่งของผู้ขายนะครับก็คือจบแล้ว นะครับก็คือผู้ซื้อ ตอนนี้เขาเขาใน Message Box ของเขานะครับก็จะมีใบเรียกเรียกเก็บเงินไปอยู่ที่ Message Box ของเขาเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูที่ฝั่งของลูกค้านะครับ ก็เปิด Facebook ของ เจ เจ Shopping Fin ขึ้นมานะครับโอเค จะเห็นว่า ในกล่องข้อความของลูกค้านะครับ ก็จะมี คำสั่งซื้อที่ทางเพจร้านตะเกียนะครับส่งมาให้นะครับ ลูกค้าก็ คลิกเข้าไปดูคำสั่งซื้อนะครับ ก็ตรวจสอบรายละเอียดนะครับว่ายอดเงินตรงไหมการจัดส่งยี่สิบบาทรวมสุทธิเป็นหกร้อยบาทถูกไหมนะครับลูกค้า มีหน้าที่ในการใส่ข้อมูลในการจัดส่งนะครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับแล้วก็วิธีการชำระเงินนะครับ ว่าเป็นบัตรวีซ่านะหรือว่าเป็นบัตรเครดิตนะ นะครับณที่นี้ผม ใส่ข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเมื่อลูกค้านะครับใส่ข้อมูลในการจัดส่งข้อมูลการชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ลูกค้าก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็วิธีการนี้นะครับ ผมว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับผู้ซื้อและผู้ขายนะครับก็ลองไปใช้งานดูนะครับ